ชมไปแล้วการแข่งขันฟุตซอลไทยลีกนัดที่ สิบสี่ นะครับ นัด แรกของเลกที่สองครับ ห้องเย็นท่าข้ามพบกับการท่าเรือครับ เพื่อกลับมาอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์อีกครั้งหนึ่ง เริ่มเกมเนี่ย ในช่วงครึ่งแรกนะครับเป็นทางด้าน ห้องเย็นท่าข้ามครับพวกเขามีโอกาสได้ลุ้นประตูหลายครั้งก่อนนะครับแล้วจังหวะนี้ก็ มาได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะที่วรศักดิ์ครับ ลากไปแล้วยิงบอลสุดท้ายเนี่ยเหมือนจะ เก็บบอลเคลียร์ได้แล้วครับแต่เป็นเทิดศักดิ์ครับ แย่เท้าแย่งมาจากทางด้านอนันตชัยปราบวงศาแล้วก็ดีดผ่านทางด้าน คณิสรเข้าไปครับพาเจ้าบ้านขยับนำก่อนหนึ่งต่อศูนย์นะครับ จังหวะติดบล็อกแล้วนี่ครับอนันตชัย จังหวะแรกเนี่ยจับบอลได้ก่อนด้วยครับแต่พอจะเกี่ยวได้จังหวะสองนี่กลายเป็นเทิดศักดิ์ที่ถึงบอลก่อนแล้วก็ฉกไปยิงง่ายๆครับ แต่สกอร์กลับมาเท่ากันหนึ่งต่อหนึ่งไม่ทันไรครับจังหวะยิงของอินชาประภาพันธ์ครับ เหวี่ยงนี่ขวา บอลหายว่าไปเลยครับ หลังจากนั้นโอกาสยังเป็นของทางด้าน ห้องเย็นท่าข้ามนะครับ จังหวะ ที่พวกเขาได้ฟาวล์แล้วก็เป็นจุดโทษจุดที่สองครับ แต่ไรอันโกเมสยังยิงติดณัฐพลหญิมเรศครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยครึ่งหลัง ห้องเย็นท่าข้ามมาทำประตูขึ้นนำได้สำเร็จครับจังหวะที่ไรอันโกเมสครับ รับบอลจากจังหวะผ่านของเทิดศักดิ์เจริญวงศ์ครับ แต่สุดท้ายไปดู วี เอส แล้วผู้ตัดสินให้เป็นจังหวะฟาวล์นะครับ จนแล้วจนรอดพวกเขาก็ขึ้นนำสองต่อหนึ่งจนได้ครับ จากความผิดพลาดของวัชรินทร์นมัสการเลยครับ แล้วก็เป็นเทิดศักดิ์คนเดิมครับ โอ้เท้าแกนี่ เกี่ยวจากข้างหลัง แล้วก็แย่งจากฝั่งตรงข้ามเก่งมากแล้วให้แรดโกเมสพเดชสิงห์ลูกนี้ พาทีมนำอีกครั้งสองต่อหนึ่งครับ สองต่อหนึ่งแล้วก็ มาบวกประตูที่สามเพิ่มอีกครั้งครับ เป็นเทิดศักดิ์ครับผลนี้เทิดศักดิ์ไม่จ่ายให้ใครเลยครับฉกมาได้เจ้าตัวมีเวลามีพื้นที่แล้วเลือกยิงเอง เหลียวดูแล้วเนี่ยครับเหมือนจะมองหลอกครับแต่สุดท้ายแล้วนี่ กดด้วยขวาเต็มแรงเลยครับ สามต่อหนึ่งครับ แต่ทีมเยือนก็จะมีลูกยิงได้ลุ้นมาครับจังหวะยิงไกลของวัชรินทร์นมัสการครับ แต่งสองจังหวะแล้วเหวี่ยงด้วยขวาลูกนี้เสียบมุมเข้าไปเลย ไล่เป็นสองต่อสามนะครับ โอ้แต่สถานการณ์แทนที่จะไล่มาให้ใกล้กว่าเดิมกลายเป็นทางด้านอมรินทร์เอกาพัฒน์ครับ ไปแย่งมาแล้วก็ จังหวะยิงเนี่ยไม่แรงเท่าไหร่ครับกลายเป็นว่าคณิสรไปกะจังหวะบอลพลาดครับ ถ้าเอาเท้าเซฟนี่ก็ น่าจะป้องกันได้แต่กลายเป็นว่าพยายาม ผวาไปป้องกันว่าไม่ทันครับประตูที่สี่แล้วก็พาห้องเย็นท่าข้ามนำเป็นสี่ต่อสอง และสุดท้ายเป็นสกอร์นี้ที่ทำให้เจ้าบ้านเก็บสามได้สำเร็จครับ